สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับ มาแบบฟ้าวๆรีบๆนะครับ พอดีรับงานไลน์แมนนะครับ <laughs> ผู้โดยสารเป๋าเต็มเลยจะพอดีที่จริงเนี่ยรับอยู่แถวประชานิเวศชานิเวศ1นะครับ แถว อะไรนะเขาเรียกลางรักใต้อะไรนี่แหละบางรักใต้อะไรนี่แหละครับ ผมว่าผมจะได้เหมาอีกนะเนี่ย ยังไม่ได้คุยกับผู้โดยสารนะผู้โดยสารจะไปวังผู้โดยสารจะให้ผมไปส่งที่หมอชิดนะครับ ขึ้นรถทัวร์ ตำบลบางตะเสา วังน้อยนะครับ แต่ผมมาเช็คดู Google Map นี่มันประมาณ 60 กิโลนะครับ แต่ยังไม่ได้คุยราคากันนะ เพราะว่ารอผู้โดยสารอยู่ เข้าเซเว่นอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะคุยกับผู้โดยสารได้ไหมนะครับ นี่เป็นไลน์แมนนะครับ แต่ไลน์แมนเนี่ยมารับอยู่ที่ประชานิเวศนะครับ เทศบาลลางรักเหนือนะครับเขาเรียกแถวนี้นะครับ เดี๋ยวลงรถให้เขาก่อน มาดูว่าผมจะคุยได้ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่เช็คดู Google Map แล้วเมื่อกี้เนี่ย มัน 60 กิโลไปถึงบ้านเขานะครับ เพราะว่ายังไงท้ายรถเนี่ยกระเป๋าเขาใหญ่นะครับ ผมก็เลยคุยกับเขาว่าน้องทำไมไม่นั่งแท็กซี่ไปเลยล่ะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ากระเป๋าเขาใบใหญ่มากนะครับ อยู่ท้ายรถนะ แล้วก็จะมีของแค่นี้นะครับ แต่ ลูกค้าเนี่ย เข้าเซเว่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่า จะได้ไปไหมหรือว่าไม่ได้ไปนะครับ แต่ผมว่าแท็กซี่ไทยคุยเนี่ยน่าจะได้นะในเกณฑ์นี้เพราะว่าน้องเขาก็ ผมก็บอกว่าน้องอุ้ยทำไมของเยอะไม่เหมาแท็กซี่ไปล่ะครับเขาก็คุยกันอยู่นะครับถ้า60 กิโลเนี่ย ถ้าไปมิเตอร์เนี่ยประมาณ กี่ร้อยวะ ประมาณ600 กว่าบาทนะ600ไม่เกิน700นะท่านนะท่านไปดูก็ได้ใน rate ของมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผู้โดยสารออกมานี่ผมจะไม่พูดนะ เพราะว่า มันจะเป็นการ เขานะครับ เราต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าทุกวันนี้พรบคอมพิวเตอร์แล้วง่ายๆนะครับ ผมก็โดนไป3คลิปแล้วนะ <laughs> โดนไป3คลิปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้โดนรูปภาพนะครับ ไปโดนลิขสิทธิ์ของซาวแท็กเขานะครับ ไม่ได้ แปะลิงก์ไว้ให้เขานะครับ เหมือนใช้ของเขาฟรีไม่โฆษณาให้เขาแหละครับ นี่แหละพอผ่าน YouTube มาก็ยากอย่างนี้แหละทำอะไรก็ลำบากนะครับ ก็รอนะท่านรออยู่นะครับ มารอเข้ามาก่อน แล้วก็ให้ท่านคุยกับผมฟังกันด้วยนะครับ ว่ายังไงนะครับ ผมจะเอาจอนี้ก็ออกไม่ได้ จอนี้ยังค้างอยู่เพราะว่าจอนี้ มันเป็นจองานเนาะ <laughs> แต่ก็ยังได้นะจะออกได้อยู่ แต่รอ เพราะว่าเขาไปเซเว่นเป๋าอยู่ท้าย เห็นเด้งขึ้น2 ครั้งแล้ว กดรับอยู่ พันทิพย์งามวงวานนะครับ จอดนานตรงนั้นก็เลยกดเอาอ่ะ 6-7 กิโลก็รับไปนะครับ วิ่งรถเปล่ามารับ3 กิโลคงไม่ไกลหรอกคิดว่าอย่างนั้นนะครับ รอ ได้ตังค์เช้ามาผมมาตี 3:30เช้า ตังค์กี่ร้อยวันนี้ ตังค์600แล้ว <laughs> วิ่งรถไป140 กิโลวิ่งเยอะนะครับ อ๋อเป็นอย่างน้อเซเว่นอีนางนี่นานแท้ ไม่ใช่ทิ้งกระเป๋าเราบ่ <laughs> ไม่ใช่นะครับพูดเล่นนะครับแซวเล่นนะครับ <coughs> ฝนก็ตกนะครับท่าน ลืมบัตรท่าน <laughs> พากลับมาเอาบัตรประชาชนอีก ไม่ใช่บัตรต่างด้าวนะครับ บัตรคนไทยนะครับ <laughs> เกือบไปนะครับ อ่ะท่านว่าผมจะได้ไปไหมท่าน เอา ให้ถามตอนนี้เลยนะ จะได้ไปไหมท่าน ผมว่าผมมีวิชานะ วิชาเนี่ยคุยกับผู้โดยสารเนี่ย แต่เราต้องลดให้เขานะครับเขาก็คุยกับผมเมื่อกี้นี่ว่า ถ้าไปมันก็ประมาณ500อ่ะแสดงว่าเขาเคยเหมานะครับเขาเคยเหมานะครับ แต่ถ้ากับเขาเนี่ยกับน้องเขาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าไปผมก็คงเอาไม่ถึง500หรอกนะครับ มาแล้วไปไหมล่ะครับน้อง
ไม่เป็นไรอะพี่ เงินยังไม่ออก
ผมลดให้ก็ได้
เหลือกี่ร้อยเดี๋ยวเช็คแป๊บ
ครับ พี่ไม่เอาถึงหรอกแต่ว่า ให้น้องกดติดตามทางช่อง YouTube พี่ก็พอแล้ว
อิดตกกดอะไรนะคะ
กดติดตามทางช่อง YouTube พี่
YouTube
ถ้าใครดู YouTube พี่เนี่ย พี่จะลดค่าโดยสารให้ด้วย500พี่ก็ไม่เอาถึง500ดอก แต่บางน้อยจริงๆเนี่ยไปมันก็มีแล้วนะ45 กิโลใช่ไหม
ใช่
เออเอาบ้านน้องมันเข้าไปลึกไหมครับ นี่ผมเดาเอาหรอกคำนวณระยะทาง
แป๊บนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้ ตังค์อีก2-3 วันเขาจะโอนไป หนูเหลืออยู่300-400
เอา400ก็ได้ครับ
400ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ครับ
ส่งถึงบ้านเลยนะ
ได้
กดติดตามพี่ด้วยนะแล้วพี่ลดค่าโดยสารให้
เป็นหอ มันเป็นหอ
ยินไว้น้อง
นี่ค่ะกำลังเข้า
ถ้าใครกดดู YouTube พี่ลดค่าโดยสารให้นะ
พี่ขายเกี่ยวกับอะไรคะ
นี่ไงเกี่ยวกับแบบนี้ไง
แท็กซี่เหรอ
ครับผมรับส่งผู้โดยสาร
พี่เป็นตำรวจปะเนี่ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับ ดูตรงไหนว่าเป็นตำรวจ <laughs> ผมมันตัดได้ทรงเดียวอะน้อง <laughs>
ช่องอะไรคะ
แท็กซี่ไทยครับ
แท็กซี่ไทย
ครับผม น้องก็จะได้ดูว่ารถแท็กซี่ผมที่พี่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเตือนผู้โดยสารด้วยนะ โกงมิเตอร์เขาโกงยังไง
มีด้วยเหรอ
มี
เขาโกงกันได้ด้วยอ๋อที่ออกข่าวแต่หนูไม่รู้ว่าเขาโกงกันยังไง
โอ้ ใช่ดูพี่ต้อง
บางคนที่ว่าเหยียบมันมีปุ่มได้
ใช่พี่ทำคลิปเกี่ยวกับกลโกงของแท็กซี่เตือนผู้โดยสารนี่ด้วย ต่อใบขับขี่
แท็กซี่ไทยเหมาไปกลับนะคะเท่าไหร่
ใช่นั่นแหละครับช่องของผมครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะ
แท็กซี่ไทย อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ คนเดียวนั่นแหละครับ
เออเมื่อกี้มันมีขึ้น ติดตามนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
เพราะว่ามันเมื่อกี้มันมีขึ้นอันนั้น วงแท็กซี่
อ๋อวงแท็กซี่นี่ด้วยอ๋อต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์ครับ ชื่อช่องผม
ขึ้นเลย กินยาก่อน
แล้วก็ยาวเลยเนาะเราเนาะเออยังไม่บอกทางพี่เลยไปถึงวังน้อยนี่ยังไงต่อครับ
มันต้องกด อะไรไหมอ่ะ
GPS เหรอ
ใช่
อ๋อนั้นพี่ไป map เลยเนาะ เอออันหน้าจอ LINE MAN นี้เราต้องเคลียร์ยังไงเนาะทีเนี้ย
เดี๋ยวหนู ฟังของหนูก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ครับ
เออ
ไม่เราต้องเคลียร์อยู่แล้วแหละครับ จอของพี่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะคิด ของอันเนี้ย LINE MAN แท็กซี่เนี่ย พี่จะกดประมาณว่าจากนี้ไปหมอชิตเนี่ยมันอยู่ประมาณ90 บาท แล้วก็เคลียร์ไปเลย แล้วให้เขามาหักพี่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่า service พี่ไม่ได้เกี่ยวที่ว่าน้องต้อง service พี่20 บาทใช่ไหม
ค่ะ
ค่าเรียกตัวนั้นพี่ก็จะไม่ไล่เลย ก็คือตัวเดียวเลยมิเตอร์ตัวเดียวไปเลยเราก็เหมาไปเลยใช่ไหมล่ะ พี่ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น เดี๋ยวพี่จะเคลียร์หน้าจอเนี่ย คิดไป จะอะไรนะเขาเรียก89 บาทแล้วก็ให้มันตัดออกไปเลยเพราะงั้นหน้าจอพี่มันจะ เข้า Google Map ดูแผนที่น้องไม่ได้ แต่น้องก็เคยไปอะเนาะบ้านน้องเนาะ
หนูเช่าห้องไว้เฉย
เอาเหรอ <laughs> ตรงไหนนอกห้องนี่เลยวังน้อยไหม
ๆก็อยู่ตรงลำตาเสามันอยู่ในอำเภอวังน้อยตรงท่ารถตู้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วมันก็เลี้ยวเข้า
ถ้าเราไปต้องได้กลับรถสิ
ก็ไม่รู้สิขาไป
เออค่อยว่ากันทั้งนั้นน่ะ เราออก
ก็ไม่รู้หนูเปิดแมปเอานั่นเอง
เราก็ ได้ได้แล้วค่อยเปิดแมปไว้ก็ได้นะ
เปิดไว้เลยไหมคะหรือว่า
ค่อยๆเปิดตรงนู้นก็ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวเบื่อสิริบนครับ
ซีรีส์หมด
ครับเบื่อมากเลยบนเนี่ย
รำคาญดิ
ใช่ครับ แล้วไปถึงใกล้ๆแถววังน้อยแล้วค่อยเปิดก็ได้
โอเคค่ะ
ครับก็ตามสบายเลยครับตามอัธยาศัยเลย
ก็กินยา
เชิญครับ
เมารถไม่ใช่อะไร
น้อยนะผมขับรถคนจะเมาเนี่ย
ถ้าจะมาถามมาหาใคร เป็นงั้นแหละ
ตรงนี้เหรอ
ข้างหน้าค่ะ กลับรถข้างหน้า
แม่ อ๋อกลับรถออกมา
เดี๋ยวมาส่งตรงหนูตรงนี้ก็ได้
อ๋อโอเค
เนี่ยตรงตู้กด
น่าอยู่จัง ชั้นล่างนี่น่าอยู่
ชั้น
เฮ้ย ส่งน้องเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้ามันแผลบเลย ข้าวก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เติมแก๊สเมื่อกี้นี่อยู่ตรง ปั๊มบางจาก14 บาท 20 สตางค์แก๊สหมดถังเลยนะรู้ไหมผมเติมเท่าไหร่800 บาทอีก9 บาทนะ800นะครับ โอ้สุดยอดเลยวิ่งรถ500 กิโล วิ่งรถ500 กิโล เติมแก๊สไป800 บาท ลิตรละ14 บาท 20 สตางค์นะครับอยู่วังน้อยนะท่านนะ ถนนโรจนะเอาง่ายๆถนนโรจนะ ครับ ผมก็จะหาข้าวกินนั่นแหละท่าน หาข้าวกิน หาข้าวกินก่อน ข้าวกินก็ไม่ยากหรอก แถวนี้ก็ให้รู้ๆกันอยู่ หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่หาห้องน้ำก่อน หน้ามันยังไม่ได้เช็ดหน้าเลยตั้งแต่เช้า แต่เห็นปั๊มปตท.อยู่ขวามือนะครับ ได้ 400 นะครับ ได้ 400 น้องเขาก็ขึ้นรถก็หลับเลย สงสัย <laughs> กินยาแก้เมารถนะครับ หลับเลยนะครับ ก็ให้น้องเขาติดตามเราด้วยทางช่อง YouTube แล้วก็ได้ลูกค้าแล้วก็ได้ลดให้เขานิดๆหน่อยๆนะครับ วังน้อยนะครับ ถ้าวิ่งในกรุงเทพเนี่ย 2 ชั่วโมงอ่ะ ดีไม่ดีจะได้ไหมล่ะ 200 นะครับ นี่มาส่งน้องเขาถึงหอเนี่ย หายใจยังไม่ทั่วท้องเลย ถึงแล้วนะครับ <laughs> 400 บาทนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณน้องนะครับ ได้ติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่าต่างจังหวัดนะท่านเนี่ย วังน้อยเนี่ยนะครับ ของอะไร วังน้อยเนี่ย อยุธยาเนาะ อยุธยานะครับ แก๊สก็คงไม่เติมแล้วแหละทีนี้ครับ เติมขนาดนี้แล้ว เพราะว่าทำไมมันแพงครับ เมื่อวานผมไม่ได้เติมแก๊ส <laughs> เมื่อวานนี้ <laughs> มันเลยเติมเหมือนเติม 2 วันนะ วันละ 400 เอาง่ายๆนะครับ ตีไปเลย ก็อีกอย่างหนึ่งแก๊สมัน 14 บาท 20 สตางค์ด้วยแล้วท่าน มันเลยแพงนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เข้าปั๊มเสร็จแล้วก็เห็นอยู่ร้านเนื้อแดดเดียวนะครับ กินบนรถนั่นแหละ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย หาเงินยังกับเป็นตารวยเนาะ <laughs> ป่านนี้ค่างวดก็ยังเลยวันส่งอยู่วันสองวันนะครับ อ่ะ ไม่ว่ากันนะครับ คนเรามันก็มีภาระแหละ ซ่อมรถส่วนมากก็จะมาซ่อมรถเปลี่ยนแบตประมาณนี้แหละ ทำโน่นทำนี่นะครับ ก็เข้ามาในปั๊มแล้วแหละ อยู่ปั๊ม ปตท. นะครับ โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นทริปเหมานะครับ ก็คือรับน้องเขาจาก เขาพูดตรงๆ ก็ตรงวัดเสมียนนั่นแหละท่าน มันออกมาไม่ไกลหรอก ประชานิเวศครับ มาวัดเสมียนนะครับ ก็มานี่แหละ วังน้อย ระยะทางก็ประมาณ 50 กิโล 50 กิโลนะครับ นั่นแหละ อย่างที่ผมได้ดูในแมปนั่นแหละ ประมาณนั่นแหละนะครับ ไกลใกล้เข้าซอยผมไม่ได้ว่านะครับ ก็คือคำว่าวังน้อยอ่ะ ขอให้เลยก็อย่าให้เลยประมาณสัก 10 กิโลเนี่ย ผมก็พอไปส่งได้นะครับ ผมก็ให้น้องเขา <coughs> ถ้าจะเรียกใช้ผมก็เบอร์โทรผมก็จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าติดต่อแท็กซี่ไทยออนทัวร์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกใช้หรือว่าเป็นมิเตอร์หรือเหมาหรือว่าสอบถามนั่นแหละ จะเป็นเบอร์ใต้ลิงก์ถ้าว่างนะครับ เป็นจาก 6 โมงเย็นไปถึง 2 ทุ่มนะครับ เพราะว่าจากช่วงทุกวันนี้ออกกำลังกายนะครับ ช่วง 4 โมงเย็นถึง 6 โมงนะครับ ก็น้องให้มา 400 นะครับ แต่เติมแก๊สไป 800 นะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ คลิปใบขับขี่อย่าพึ่งนะครับ เพราะว่ามันไปชนกับเสาร์อาทิตย์ ไปทำวันพฤหัสแล้วมันไม่จบนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมจะให้แยกคลิปให้ท่านได้ดู เดี๋ยวท่านจะเข้าใจคนละเรื่องนะครับ เพราะว่าทำไมมันถึงไม่จบอะไรยังไงนะครับ ไป คลิปนี้คงไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ